สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการทำไม้จับงูนะครับ อันนี้เป็นไม้ที่ผมทำไว้นะครับ เพราะว่าในบ้านนั้นใกล้ป่าแล้วก็ งูบางทีก็มีตัวเล็กตัวใหญ่เข้าบ้านบ่อยเหมือนกัน วันนี้ก็เลยเอาวิธีการทำไม้จับงูมาฝากเพื่อนๆกันครับว่า วิธีการทำไม้จับงูนั้นง่ายมากนะครับสำหรับผมแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ แต่ท่อ พี วี ซี นั้นเราก็ใช้ไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่าถ้ายาวมากท่อ พี วี ซี ก็จะอ่อนครับ ส่วนนี้เป็นส่วนหัวนะครับสำหรับไม้จับงู ส่วนนี้จะใช้ในการจับงูนะครับ สำหรับเชือกนะครับ เชือกโดยทั่วไปเราก็จะเป็นเชือกที่เป็นเชือกฝ้ายหรือว่าเชือกที่ไม่ค่อยลื่นนะครับ เชือกที่ลื่นง่ายนั้น ไม่ควรที่จะนำมาใช้ในการทำเป็นเชือกในการจับงูนะครับ เพราะว่างูอาจจะหลุดได้ง่ายครับสำหรับผมแล้วก็จะใช้เชือกที่เป็นเชือกฝ้ายแล้วก็มีการมัดเกลียวแบบนี้นะครับ ก็จะง่ายครับ มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ง่ายๆก็คือท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี นี้เนี่ยท่อ พี วี ซี นี้สำหรับผมแล้วก็ ผมใช้ประมาณสัก เมตรกว่าๆแต่ท่านไหนที่ไม่มั่นใจก็สามารถที่จะใช้ได้ประมาณสักเมตรห้าสิบถึงสองเมตรก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของท่อ พี วี ซี นะครับ เพราะว่าท่อ พี วี ซี นั้นถ้ายาวก็จะมีความโก่งตัวแล้วก็อ่อนตัวสูงครับ ดังนั้นระยะประมาณ เมตรห้าสิบถึงสองเมตรนั้นกำลังพอดี ส่วนท่อ พี วี ซี นั้นครับท่านจะใช้ขนาดสี่หุ่นก็ได้ แต่ตามคลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้ท่อ พี วี ซี หกหุ่นนะครับ เพราะว่าท่อ พี วี ซี หก หุ่นนั้นระยะประมาณเมตรห้าสิบนั้น ความโก่งตัวอย่างน้อยนะครับ มาดูอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเชือกนะครับ เชือกส่วนใหญ่แล้วเวลาที่คนเขาใช้จับงูเขาจะใช้พวกเชือกที่เป็นเชือกฝ้ายหรือว่าเชือกที่มีความเหนียวทนทานพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็นเชือกฝ้ายที่เกลียวแล้วนะครับ ผมซื้อมาจากร้านขายหนังสือครับ แต่ถ้าเป็นเชือกพวกที่ลื่นง่ายนั้น ไม่เหมาะในการที่จะนำมาใช้ในการทำเป็นเชือกจับงูนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจับแล้วงูมีความลื่นตัวสูงนั้น ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้จับได้นะครับ สำหรับเชือกที่ใช้นะครับ ความยาวก็ตามความยาวของท่อเลย แล้วก็เผื่อไว้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนประมาณนั้นครับ อันนี้ผมก็เผื่อปลายท่อไว้นะครับ ตอนนี้ เชือกพวกนี้ผมจะเผื่อปลายท่อไว้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนในการที่จะดึงเวลาที่เราจับงูครับ ตรงหัวของท่อ พี วี ซี นั้นผมจะเอาฝาปิดนะครับ ฝาปิดมาใช้ในการที่จะ ปิดท่อ พี วี ซี ตรงนี้ บางคนก็ไม่ใช้ฝาปิดก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่สำหรับผมแล้วผมก็ใช้ฝาปิดนะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นการดี เพราะว่าถ้าเราเจาะรูด้านบนครับ อันนี้เป็นรูที่ผมเจาะครับ อันนี้เป็นฝาปิดขนาดหกหุ่นนะครับ ซึ่งผมนำมาปิดท่อนะครับ เวลาที่เราซื้อฝาปิดฝาปิดตัวนี้ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด บาทไม่เกินนี้ครับ แล้วแต่ร้านครับ หลังจากที่เราซื้อมาแล้ว เราก็จะมีการเจาะรูครับ ในการเจาะรูก็จะเจาะประมาณนี้เลยครับ เจาะสองรูนะครับ เพื่อที่จะร้อยเชือกในการที่จะเป็นจุดรัดคองูหรือว่ารัดสัตว์ต่างๆ ที่เราต้องการคล้องนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็เจาะตรงฝาปิดนี้ประมาณสองรูครับ ร้อยเชือกให้เรียบร้อย ร้อยเชือกขึ้นด้านหนึ่งแล้วก็ เอาหัวเชือกลงอีกด้านหนึ่งครับ หัวเชือกลงอีกด้านหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราร้อยเชือกแล้วนะครับ เชือกด้านหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เชือกที่เราร้อยกลับมาเนี่ยครับ เชือกมันจะมีอยู่สองเส้น เส้นหนึ่งอยู่ในท่อแล้วก็จะมีอีกเส้นหนึ่งที่โผล่ออกมานอกท่อแบบนี้ครับ เชือกเส้นนี้ที่เราทำโผล่มาข้างท่อก็เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำบ่วงคล้องงูนั้น เราจะต้องมีการทำให้มันเป็นวงกลมหรือว่าวงรีเพื่อที่จะดึงเชือกตัวนี้จับงูให้ได้ แล้วก็เชือกตรงที่ท่อ พี วี ซี ออกมาด้านข้างนั้น ก็จะเป็นจุดรั้งทำให้การจับงูนั้นรัดแน่นมากขึ้นครับ หลังจากที่เราสอดเชือกเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการใช้สว่านในการเจาะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ท่านใดที่มีสว่านก็ใช้สว่านในการเจาะ หรือว่าจะใช้เหล็กในการเผาไฟในการที่จะเจาะรูก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล หลังจากที่เราสอดเชือกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมีการเจาะรูตรงนี้ครับ เจาะรูตรงท่อ พี วี ซี นี้เพื่อที่จะเอาเชือกด้านในที่เราร้อยเสร็จแล้วมาโผล่ตรงรูนี้นะครับ หลังจากที่โผล่มาแล้ว เราก็จะมีการ มัดปลายเชือกแบบนี้ครับ มัดปลายเชือกก็ประมาณสัก สองสาม ครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้เชือกเขาเป็นปมหรือว่าเป็นก้อนตรงนี้ เวลาที่ดึงเข้าไปเนี่ยเขาก็จะติดรูตรงนี้ครับ หลังจากเอาฝาครอบ พี วี ซี เข้าก็จะประมาณนี้ครับ ผมจะดึงเชือกเพื่อทำบ่วงนะครับ ประมาณนี้เลย ตัวที่เราจะจับนะครับ บ่วงตัวนี้จะเล็กจะใหญ่ขึ้นอยู่กับว่างูตัวนั้นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่มากน้อยแค่ไหน ถ้าขนาดใหญ่เราก็ทำบ่วงใหญ่ แต่ถ้าขนาดเล็ก เราก็ทำบ่วงคล้องคองูขนาดเล็กนะครับ ในการดึงเชือกนะครับ เพื่อที่จะทำบ่วงเล็กหรือใหญ่นั้น ไม่ได้ดึงตรงนี้นะครับ ผมสาธิตให้ดูเฉยๆแต่ไปดึงตรงด้านปลายนะครับ ดึงตรงนี้ให้ตึงก่อนครับ ในการทำบ่วง จะเอาเล็กเอาใหญ่ เราก็ไปดึงเชือกตรงก้นของท่อ พี วี ซี ครับ เราต้องการบ่วงเล็กหรือบ่วงใหญ่ เราก็ดึงเชือกตรงนี้นะครับ ถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็ดึงเชือกตรงด้านหลังนี้ครับ ถ้ามันเล็กเกินไปเราก็ไปดึงด้านหน้า เพื่อที่จะทำให้บ่วงคล้องคองูนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น ถ้าบ่วงขนาดนี้เราต้องการขนาดใหญ่ขึ้น เราก็ดึงเชือกเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ แต่สมมุติว่าถ้าเราต้องการบ่วงที่มีขนาดเล็กกว่านี้ เราก็ดึงเชือกด้านหลังของท่อนะครับ นี่แบบนี้ก็จะเล็กลง ครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ สำหรับวิธีการใช้ฝาปิดแบบนี้ก็เนื่องจากว่า เวลาที่เราคล้องคองูนั้น งูบางครั้งถ้าเราไม่ใช้ฝาปิด ถ้างูตัวเล็กเกินไปเนี่ย เนี่ย ถ้าคล้องคองูตัวเล็กเกินไป ถ้าเราไม่ใช้ฝาปิด งูบางครั้งอาจจะเข้าไปในท่อนี้ก็ได้นะครับ ถ้าตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหา ผมยังใช้วิธีการนำฝามาปิดตรงปลายท่อแล้วก็ทำบ่วงคล้องตรงนี้ครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่จะใช้ในการจับงู แล้วก็ทำอุปกรณ์ใช้เองครับ เมื่อเรานำเชือกคล้องคองูเสร็จแล้ว เราก็ดึงด้านหลังได้เลยนะครับ ดึง ดึงให้เร็วนะครับ พอดึงปั๊บเชือกก็จะรัดด้านหน้า ตรงนี้นะครับ พอเราดึงเชือกด้านหลังปั๊บเนี่ยเชือกก็จะรัดคองูแบบนี้เลยครับ เป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการจับงูครับสำหรับคลิปนี้ก็นำวิธีการในการทำอุปกรณ์ในการจับงูง่ายๆนะครับสำหรับท่านใดที่มีงูเข้าบ้านบ่อย ก็น่าจะมีการทำไว้นะครับ บางครั้งเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเราทำเองมีประสบการณ์เอง และก็ทำได้ในระยะปลอดภัยจะเป็นการที่ดีมากนะครับ แต่ว่าบางครั้งถ้าหากไม่มั่นใจว่างูมีพิษหรือไม่ท่านก็ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับ หรือว่าถ้าท่านคิดแล้วว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัย ท่านก็สามารถที่จะจับได้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทำอะไรก็ตามให้มีความปลอดภัยไว้เป็นหลักสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ